วันนี้มันจะเป็นหัวข้อที่เริ่มเข้าใน ตอนที่สองนะครับที่เป็นเรื่องของ พลังงานไฟฟ้านะครับ ตอนที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องของกฎหมายแล้วก็ความรู้พื้นฐานด้านพลังงานเนี่ยอันนี้มันจบไปแล้วนะครับ เดี๋ยว ภายในอาทิตย์สองอาทิตย์นี้นี่ว่าจะนัดสอบช่วงตอนที่หนึ่งไปสักครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวเปิดแบบ เปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ อันนี้วันนี้ก็จะขึ้นบทที่สองที่เป็นเรื่องไฟฟ้าก่อนนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะก็ ต้องให้เครดิตของเจ้าของ สไลด์นะครับ นี่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมเอาลงไปในไลน์กลุ่มให้หรือยังนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมเอาลงไว้ให้ด้วยกันละกันนะครับ เอ่อถ้าให้ไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะลงลงซ้ำอีกทีก็ไม่น่าเป็นไร ทีนี้ เอ่อ ก็ วันนี้มันจะเป็นเรื่องเครื่องมือวัดทางไฟฟ้านะครับก็จะให้ดู ประมาณว่าเป็นหลักการทำงานทั่วๆไปนะครับของ เครื่องมือวัดทางไฟฟ้าที่จะได้เห็นทั้งหมดนะในงานพลังงานนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวพอเราเข้าเรื่องมาตรการ มาตรการอนุรักษ์พลังงานในในระบบต่างๆเนี่ยมันก็จะต้องพูดโยงไปถึงเครื่องมือวัดที่ต้องใช้นะครับก็ให้ให้นึกถึงให้นึกถึงเนื้อหาครั้งนี้นะครับก็จะได้ย้อนกลับมาดูได้นะครับ อ่ะเริ่มต้นเนี่ย เอ่อ <coughs> อันนี้ก็หลักการทั่วๆไปคือ จะบอกว่า เอ่อผมเองมันก็เป็นวิศวะเครื่องกลใช่ไหม เพราะฉะนั้นเอาแบบลึกๆจริงๆอ่ะโดยโดย หลักการทำงานของเครื่องมือวัดทางไฟฟ้าเนี่ย ว่ามันทำงานยังไงมีหลักการ วัดยังไงเนี่ยอันนี้ผมพูดไม่ได้แน่ๆอยู่แล้วนะครับ อันนี้คนเชี่ยวชาญคุณก็อาจจะต้องไปไปคุยกับอย่างเช่น ทางอาจารย์สารโรจน์หรืออาจารย์ศิวพงศ์แบบนี้นะครับ เขาก็จะรู้แบบลึกลึกถึงข้างในว่าเครื่องมือวัดทำงานยังไงผมก็จะรู้แต่หลักการ กว้างๆนะครับ ทีนี้ แต่ว่ามันก็มันก็มากพอที่จะจะใช้งานมันเป็นนะครับแล้วก็ใช้งานในด้านงานอนุรักษ์พลังงานได้นะครับ เอ่อ อ่ะในในอันแรกเนี่ยอันนี้ก็เป็นพื้นฐานนะเราก็จะรู้ว่ามันจะมีไฟฟ้าอยู่สองแบบนะครับเป็นไฟฟ้ากระแสตรงกับกระแสสลับนะครับ กระแสตรงนี้ก็คือประมาณว่าแหล่งจ่ายไฟมี มีขั้วชัดเจนว่าฝั่งหนึ่งเป็นบวกฝั่งหนึ่งเป็นลบใช่ไหมครับแล้วก็กระแสจะไหลจากบวกไปลบ ทิศทางเดียวเสมออะไรแบบนี้นะ ส่วนกระแสสลับเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ ที่แหล่งจ่ายไฟเนี่ยขั้วบวกลบมันจะสลับไปสลับมาตลอดเวลานะครับ ถ้าเราได้ฟัง เ เรียกว่า ความรู้รอบตัวบ้างอย่างเงี้ยอันนี้เราก็จะพอรู้ว่าคนที่คิดเรื่องนี้ก็คือเทสลาใช่ไหม แล้วเขาก็ พบว่า อันนี้มันมีข้อดีตรง ตรงที่ว่ามันส่งจ่ายได้ไกลกว่ากระแสตรงมากนะครับเพราะฉะนั้น ช่วงแรกๆที่ โลกเราใช้ไฟฟ้ากระแสตรงมาตลอดเนี่ยมันก็มาเปลี่ยนเอายุคที่ที่เริ่มมีกระแสไฟฟ้าสลับแล้วก็บอกว่า มันส่งจ่ายได้ไกลมากๆอะไรเงี้ยนะครับมันก็ จะเริ่มหันมาใช้อันนี้เป็นหลักมากขึ้นจนจนถึงปัจจุบันนะครับ สมการที่ใช้ในการคำนวณกำลังไฟฟ้าเนี่ยถ้าเป็นกระแสตรงเนี่ยมันจะตรงไปตรงมานะครับ เอากระแสคูณแรงดันก็จบเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นกระแสสลับเนี่ย เดี๋ยวมันจะต้องมีสิ่งนี้ครับที่เรียกว่า power factor เนี่ยหรือว่า ตัวประกอบกำลังไฟฟ้าเนี่ยมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ในเรื่องของไฟฟ้ากำลังที่เราจะต้องยุ่งกับมันเรื่องอนุรักษ์พลังงานเนี่ยนะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ จะต้องเข้าใจมันนะถามว่าเข้าใจยากไหมผมว่าไม่นะคือสุดท้ายเนี่ย เดี๋ยวครั้งนี้โดยเฉพาะครั้งหน้าเนี่ยมันจะพูดเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเราทุกอย่างเนี่ยมันจะอธิบายได้ด้วย หลักการเรื่องสามเหลี่ยม ไฟฟ้ากำลังเดี๋ยวนะสามเหลี่ยมกำลังไฟฟ้านะครับ ซึ่งถ้าเรามอง มอง ไอ้สามเหลี่ยมกำลังไฟฟ้าออกนี่นะ เอ่อเรื่อง ตัวประกอบกำลังหรือว่าตัว power factor เนี่ยจะไม่ จะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับจะไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่ถ้าเรามองไม่ออกนี่จะจะปวดหัวมากนะครับเวลาเราพูดเรื่อง มาตรการอนุรักษ์พลังงานทางไฟฟ้าต่อๆไปเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวตอนที่เราคุยเรื่องสามเหลี่ยมกำลังไฟฟ้าเนี่ย ถ้าไม่เข้าใจเนี่ยขอให้ถามเลยนะครับขอให้ถามเลยเพราะว่าปล่อยหลุดไปนะมันหลุดหลุดแบบหลุดหลุดยกแผงไปเลยนะเรื่องไฟฟ้ากำลังนะครับ มาถึง ตรงนี้อันนี้เขา ก็จะให้ดูว่าไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยลักษณะของมันนะมันเป็น มันมองว่ามันเป็นคลื่นได้นะครับทั้งแรงดันทั้งกระแสเนี่ยเรามองว่ามันเป็น เป็นลูกคลื่นแบบนี้ได้นะครับไอการที่สมมติมันเริ่มที่นี่ใช่ไหม แล้วก็เมื่อเวลาผ่านไปมันก็ ขึ้นไปที่ระดับพีคใช่ไหมครับลงมาที่ค่าศูนย์เหมือนเดิมแล้วก็ลงไปพีคล่างอีกเนี่ย แล้วกลับมาที่ศูนย์เหมือนเดิมเนี่ย อันนี้คือ หนึ่ง หนึ่งช่วงคลื่นนะครับอันนี้เราเรียกว่าเป็นหนึ่งคาบใช่ไหม คือมันวิ่งจนกลับมาที่เดิมมันวิ่งวนรอบจนกลับมาที่เดิมเนี่ยอันนี้เราเรียกมันว่าเป็นหนึ่งคาบนะครับ แล้วก็เวลาเราเขียนบนกราฟเนี่ยไอ้ช่วงหนึ่งคาบอันนี้ครับ เราก็จะแทนมันว่ามันเริ่มจาก มุมศูนย์ใช่ไหมพีคที่เก้าสิบใช่ไหมครับกลับมาที่เดิมที่หนึ่งร้อยแปดสิบลงไปพีคล่างที่สองร้อยเจ็ดสิบนะครับแล้วก็กลับมาที่เดิมคือสามร้อยหกสิบองศา อันนี้ มันเปรียบเสมือนการที่เรา เอ่อ เราเดินทางเป็นวงกลมอ่ะนะครับเหมือนกับเราเดินทางไปจุดสูงสุดใช่ไหมครับกลับมาที่ตำแหน่งเดิมลงไปพีคล่างแล้วกลับมาที่ตำแหน่งเดิมอีก แล้วเดี๋ยวมันก็จะวนลูปอีกนึกออกไหมครับเพราะลูกคลื่นมันก็ซ้ำๆอย่างเงี้ยนะครับมันก็ซ้ำๆอย่างเงี้ยนะ แล้วมันก็วิ่งต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ เออเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอาไปเปรียบกับ วงกลมซึ่งมันก็สะดวกดีนะครับ เอ่อ ทีนี้มันจะย้อนกลับไปตรงฟิสิกส์ม.ปลายนิดหน่อยนะครับเรื่องฟิสิกส์กายภาพที่เราเรียนเรื่องคลื่นอะไรแบบนี้ ถ้า ถ้าเราพอจะ นึกย้อนกลับไปได้นะ ตัว ตัวเนี้ยมันจะคล้ายๆกับ อืมให้ให้นึกภาพเหมือนกับสมมติเรามี เราเราเคยเห็นไอ้ตัวพล็อตบนกระดาษใช่ไหมที่แบบเป็นกระดาษเอ่อกระดาษที่เป็นลูก เป็นม้วนๆอ่ะแล้วมันดึงไปเรื่อยๆแล้วเราก็มีปากกาใช่ไหม ถูกไหมครับจี้ลงไปแล้วก็บนอ่ะเดี๋ยววาดรูปก่อน สมมติเรามีเรามีปากกาใช่ไหมจี้ลงไปบนกระดาษใช่ไหมครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เรามีปากกาจี้ลงไปบนกระดาษใช่ไหม กระดาษเราก็เป็นเหมือนเป็นแผ่นยาวๆอย่างเงี้ยนะแล้วก็เคลื่อนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไอ้ตัวปากกาเนี่ยมันก็จะแกว่งขึ้นแกว่งลงอย่างนี้แหละ นึกออกไหมครับขึ้นลงแต่ว่าไอ้ตัวกระดาษเนี่ยมันก็จะเหมือนกับถูกเราดึงถูกเราดึงไปเรื่อยๆเนี่ยที่ตอนปากกามันเขียนขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยจริงๆมันก็อยู่ตรงที่เดิมนั่นแหละนะครับ แต่ว่าไอ้การที่มันมีเรื่องเวลามาเกี่ยวข้องก็คือเหมือนกับกระดาษมันก็ถูกดึงเลื่อนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ไอ้ลักษณะเส้นทางที่มันปรากฏอยู่บนกระดาษมันก็เป็นลูกคลื่นถูกไหม มันก็จะเป็นลูกคลื่นอย่างเงี้ยนะครับไปเรื่อยๆทั้งๆที่จริงๆตอนนี้มันก็แกว่งขึ้นแกว่งลงเป็น เป็นรอบของวงกลมอะนะครับ ลักษณะมันจะประมาณนี้แหละนะผมอธิบายแบบให้เห็นภาพชัดเจนไม่ได้แต่ว่าแต่ว่าอารมณ์มันจะประมาณนี้ ทีนี้ ในทางอุดมคติเนี่ย ในทางอุดมคติเนี่ย เอ่อตัว เฟสเนาะหรือว่ามุมนะครับของ เฟสหรือว่ามุมของ เอ่อคลื่นของแรงดันกับคลื่นของกระแสเนี่ย นะมันควรจะซ้อนกันแบบพอดีเป๊ะนะครับก็คือจุดเริ่มต้นที่ศูนย์องศาเนี่ย ของคลื่นความดันกับคลื่นกระแสเนี่ยมันจะเริ่มที่จุดเดียวกันนะครับแล้วก็เวลาจบก็จบที่จุดเดียวกันเนาะก็จะไม่มีการเหลื่อม ไม่มีการเหลื่อมกันไม่มีใครช้ากว่าใครนะครับอันนี้คือ อันนี้คือลักษณะแบบอุดมคตินะเป็น ideal case นะครับ เอ่ออาจำรูปนี้ไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ไปต่อใน ในระบบไฟฟ้าเนี่ย มันก็จะมี แบบสามเฟสนะครับแล้วก็สามเฟสเนี่ยมันยังแบ่งเป็นสามเฟสสามสายสามเฟสสี่สายอีกซึ่งเดี๋ยวก็ว่ากันต่อไปนะครับ กับอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบ หนึ่งเฟสมีสองสายนะครับ เอ่อถ้าสามเฟสสามสายเนี่ยเราก็ จะมี แรงดันในในสายไฟที่เราเรียกว่าเป็น V line นะครับ V line ก็คือ คือตัวนี้เอ่ออย่างในรูปนี้เขาใช้รูป เอ บี ซี ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นทั่วๆไปบางทีคุณจะเห็นว่าเขาเขียนเป็น อาร์ เอส ที ใช่ไหมสามเฟสนะครับ ระหว่างระหว่างเฟสเนี่ยแรงดันมันจะต่างกันสามร้อยแปดสิบนะครับ แต่ว่า ในสามเฟสนี้เนี่ยเวลามันเอาไปต่อกับโหลดเนี่ยมันก็จะมีสายอีกสายหนึ่งที่เรียกว่าสาย neutral ซึ่ง ถ้าไฟสามเฟสมันสมดุลกันนะอันนี้คือเดี๋ยวมันก็จะไปต่อกันใช่ไหม มันก็จะไปต่อกันเป็นเดี๋ยวนะผม วาดรูปยังไงให้มันดูเห็นเนาะ สมมุติมันต่อกันแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวนะ อันนี้คือสามเฟสใช่ไหมแล้วก็มี สายที่ล้นออกมาเป็น neutral อีกอันหนึ่งนะครับ เอ่อเวลาเราต่อใช้งานเนี่ยถ้าเกิดเราใช้สามเฟสเนี่ยเราก็เอาสามอันนี้จิ้มเข้าไปเช่นมอเตอร์สามเฟสก็คือเอาสายไฟสามสามสายเนี่ย จิ้มเข้าไปที่ตัวมอเตอร์นั่นแหละนะมันก็จะมีตำแหน่งของมันเนาะ ก็ต่อไปเนี่ยเราก็เท่ากับว่าเราขับมอเตอร์ตัวนั้นด้วยกระแสไฟสามเฟสแต่ว่าในระบบส่งจ่ายเนี่ย มันจะมีตัวที่เป็นตัว สำหรับรองรับกระแสที่ล้นกรณีที่ สามเฟสเนี่ยมันไม่สมดุลนะครับ ในทางทฤษฎีเราสามารถวางให้มันสมดุลได้ถูกไหมก็คือเราก็คำนวณว่าโหลดในระบบไฟฟ้าเราอ่ะ เอ่อแต่ละเฟสอ่ะต้องให้มันกินแอมป์กิน กินกิโลวัตต์อ่ะเท่าๆกันทั้งสามเฟสเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้งานนี่กระแสมันก็จะวิ่งเท่ากันหมดถูกไหมถ้าเกิดกระแสมันวิ่งเท่ากันหมดเนี่ย ก็เท่ากับว่าทั้งสามเฟสมันสมดุลเนี่ย ไอ้กระแสที่จะล้นมาในในสายสำรองตัวนี้มันก็จะเป็นศูนย์ไปนะครับ แต่ในทางปฏิบัติมันไม่มีทางเป็นอย่างนั้นได้โดยเด็ดขาดเลยถูกไหมครับ เราแค่เดินไปปิดหลอดไฟสักหลอดหนึ่งหรือว่าไปปิดแอร์สักเครื่องนึงเนี่ยสามเฟสนี้มันก็ไม่สมดุลกันแล้วอะนึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ ยังไงก็ต้องมีเส้นนี้นะครับ ทีนี้ เอ่อแต่เนื่องจากเราเรามีความพยายามที่จะทำให้สามเฟสนี้สมดุลอยู่แล้วเนี่ย ไอกระแสที่ล้นออกมาที่สาย neutral เนี่ย มันจะ น้อยนะครับ เพราะฉะนั้นในการออกแบบขนาดของสายไฟเนี่ยเพื่อรองรับกระแสเนี่ย เราจะพบว่าขนาดของสายไฟที่เป็นลายเนี่ยนะครับ มันจะเป็นสายใหญ่นะครับ แต่ว่าสายที่เป็น neutral สายมันจะเล็กกว่ามากนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีมาตรการหนึ่งที่เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะได้พูดต่อๆไปนี่แหละว่า มาตรการหนึ่งก็คือการพยายามจัดสมดุลของสามเฟสนี้นะครับ เพราะถ้าเกิดโหลดมันไม่สมดุลแบบเบ้ไปเฟสใดเฟสหนึ่งมากๆเนี่ยนะ มันจะทำให้กระแสล้นออกมาที่สาย neutral เนี่ยมาก พอกระแสล้นมาสาย neutral มากเนี่ย มันก็จะทำให้ สายเส้นนี้มันร้อนนะครับ เพราะว่า มันออกแบบให้สายมีขนาดเล็กนิดเดียวนึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะรับกระแสได้ประมาณหนึ่ง แต่ถ้าเราไม่ควบคุมสมดุลของระหว่างเฟสเนี่ย กระแสไฟที่มันวิ่งเข้ามาใน ในเส้น neutral มันจะมาก มันจะไม่สายร้อน แล้วก็ มันอาจจะทำให้เกิดไฟไหม้ได้นะครับ อันนี้ก็ก็เป็นเรื่องตามๆกันต่อไป แต่ว่า ประเด็นที่จะให้ดูก็คือเรื่องของตัวเลขนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็ V line เนี่ยถ้าคำนวณในทางคณิตศาสตร์เนี่ย มันมันจะต้องไปคำนวณเป็นเวกเตอร์นะ ผมก็ไม่สามารถอธิบายได้ละ ได้แต่ ตอนนี้ได้แต่จำหลักการมาละ ถ้าเป็นเรื่องเวกเตอร์ ว่าทำไม V line เท่ากับ root สามของ V phase เนี่ยอันนี้ต้องไปทบทวนในไฟฟ้ากำลังอีกทีนะครับ เอ่อ อันนี้จะเป็นที่มาที่บอกว่าเวลา V line เรามา สามร้อยแปดสิบ เนี่ยทำไม V phase จนถึงกลายเป็น สองร้อยยี่สิบ อะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่ามันก็เข้าสูตรนี้เลยแหละ เนาะมันเป็นเรื่องของเวกเตอร์ที่เดี๋ยวเวลาคุณไปวาด เอ่ออะไรนะ กระแสอะไรสามเฟสอย่างเงี้ยนะครับ แล้วมันจะต่างกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาพอดีอะไรเงี้ย แล้วเวลาคุณหา V phase V อะไรพวกนี้มันก็จะออกมาเป็นเหมือนก็ใช้ตรีโกณมิติเข้ามาช่วยนะครับ อ่ะส่วนเฟสเดียวนี้ก็คือ สองร้อยยี่สิบ อันนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับเอ่อเครื่องมือวัดที่เราไปวัดมาเนี่ย มันจะเป็นเครื่องมือวัดที่วัดค่า root mean square มานะครับ ก็ root mean square ก็เอ่อเหมือนกับ จับยกกำลังสองบวกกันแล้วถอด root อะไรประมาณนี้นะครับ เอ่อ เพื่อกำจัดเรื่องเครื่องหมายบวกลบอะไรก็ว่าไปนะครับ คือคือลักษณะของคลื่นมันเป็นอย่างนี้เนาะด้านบนมันจะเป็นบวก ด้านล่างจะเป็นลบใช่ไหมแต่ว่าถ้าเขาอยากจะหาว่าขนาดของ แรงดันเฉลี่ยเป็นเท่าไหร่เนี่ย เอ่อข้างบนมันเป็นบวกข้างล่างเป็นลบเนี่ย เวลาเขา ต้องการจะพูดในเชิงขนาดเฉลี่ยเนี่ยเขาก็จะจับยกกำลังสองก่อนแล้วค่อยถอด root กลับมานะครับ ก็เลยทำให้ เราเรียกมันว่าเป็น root mean square นะครับ เอ่อซึ่งตัวนี้มันเป็นตัวที่เครื่องมือวัดวัดได้ตัวนี้ก็คือตัวที่เราเห็นว่าเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แต่ถ้าถามว่าไอ้ V maximum คือไอ้ตัว peak ของไอ้คลื่นตรงนี้นะครับ เป็นเท่าไหร่นะไอ้คลื่นมันก็เป็นเต็มลูกอย่างนี้ใช่ไหม เอาใหม่เอาใหม่ คลื่นมันอ่าคลื่นมันจะเป็นเต็มลูกอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่า ส่วนเอ่อ วี อาร์ เอ็ม เอส มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถามว่า V max จะเป็นเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะเป็น V max มันก็จะเท่ากับไอ้ root สองคูณกับไอ้สองร้อยยี่สิบที่เราวัดได้นั่นแหละนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบพื้นฐานไฟฟ้ากำลังที่ ที่ ที่เราน่าจะพอจำจำได้นะครับ ไม่เข้าใจร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ต้องแต่ต้องแต่ต้องจำได้นะ เออตรงนี้หน้านี้ผม ผมพูดแบบไม่อ้อมค้อมเลยไม่ไม่ต้องอายด้วยว่าไม่รู้เรื่องจริงนะครับ อันนี้จะต้องขอข้าม อันนี้ต้องไปปรึกษาคนที่รู้เรื่องไฟฟ้าจริงๆอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าไอ้ True อาร์ เอ็ม เอส meter นี่มันคืออะไรกันแน่นะครับ เอ่อมันเหมือนคือคือถ้าถ้าดูตามตรงนี้มันก็จะเหมือนกับว่า เครื่องมือวัดบางอย่างมันก็สามารถจับ เอ่อ จับลูกคลื่นของไฟฟ้าได้ไม่เหมือนกันนะถ้าเป็นลูกคลื่นปกตินี่โอเคมันวัดได้อยู่แล้ว แต่ว่าเเนี่ยก็คือถ้าเป็น sine wave ธรรมดาเนี่ยวัดได้อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเป็นคลื่นบางอย่างเช่น เป็นคลื่นประเภทแบบเป็นคลื่นลูกสี่เหลี่ยม หรือว่าเป็นคลื่นแบบ อะไรอ่ะเป็นที่มันมาจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยบางทีเครื่องมือวัดทั่วๆไปอาจจะ วัดเพี้ยนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องมือวัดที่เป็น True อาร์ เอ็ม เอส คือเครื่องที่มันสามารถ วิเคราะห์ค่า root mean square สำหรับลูกคลื่นทุกๆแบบได้เนี่ยเออมันก็จะคำนวณไม่ไม่เพี้ยนนะครับ คือพูดได้ประมาณนี้นะ แต่ลึกๆแบบไม่พูดไม่ได้ละนะครับ